ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำแบบนี้กับผมได้ลงคอ อ้าวมินนี่ว่ะ ฮัลโหลมิน
ฮัลโหลพี่ ผมเห็นแฟนพี่อยู่กับผู้ชายคนอื่นน่ะ
ว่าไงนะ จริงเหรอ ที่ไหน
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเดอะพาร์คตรงข้างที่พี่ทำงานอ่ะ
เออ ขอบใจมากมิน แค่นี้นะ
ครับผม
ที่รัก น้ำร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
จริง
คุณลองดื่มดูดิ
จริงหรือเปล่า เซฟ เดี๋ยวไปรับสายก่อนนะ เดี๋ยวมา ฮัลโหล
ฮัลโหลเฟีย คุณอยู่ไหน ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ฉันออกมาทานข้าวกับเพื่อนค่ะ คุณมีอะไรเหรอคะ
เพื่อนคนไหนเหรอ ผมรู้จักไหม
คุณแค่นี้ก่อนนะ ที่นี่เสียงดังมากเลย ฉันรักคุณนะ บ๊ายบาย คุณ คุณ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเข้าใจนะ
เฟีย ผมทำงานเหนื่อยเพื่อคุณ เพื่ออนาคตของเรา ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำแบบนี้กับผมได้ลงคอ
คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิ ฉันมาทานข้าวกับเพื่อนเฉยๆ มันไม่มีอะไรจริงๆ
เฟีย ที่คุณพยายามอธิบายอ่ะ คุณอยากให้ผมเชื่อ หรือว่าเห็นผมโง่กันแน่
คุณก็เห็นแล้วนี่ งั้นเราก็เลิกกันเถอะ
ก็ตามนั้น
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดี ฉันเพิ่งเจอคนรู้จัก นี่ไงแฟนฉัน
ตอนนี้ คุณก็ไม่ต่างอะไรจากขวดน้ำในมือของผม ถ้าเขาต้องการ เขาแค่ถือไว้ แต่ถ้าเขาไม่ต้องการคุณแล้วก็ เขาแค่ปล่อย
มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย
คุณหยุดเลยนะ คุณมาทีหลัง
นี่คุณอย่ามาพูดแบบนี้นะ คุณกับเขามันต่างกัน เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก
ผมรู้ ผมขอให้คุณโชคดี กับคนที่คุณเลือกแล้วกัน
ที่ผ่านมาคุณโกหกผมอย่างนั้นเหรอ ผมไม่น่าเชื่อคุณตั้งแต่แรกเลย ต่อไปคุณกับผม เราไม่ต้องมายุ่งอะไรกันอีก
คุณ คุณเดียวกัน
Jagged metronome of typewriter keys. A simple thought brings you to me. And I'm thankful every day.